เออมาแล้ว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  ต่อแล้วแม่ต่อแล้วแม่ต่อแล้วเออโดนแล้ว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  มามามา อุ้ยอุ้ยปันปัน เออโดนแล้วโดนแล้ว ดูของแม่ดีกว่า ดูครับ โอ้ย ยังเยอะอะดูดิ นี่คือปลาเอเลี่ยนทั้งนั้นนะครับดู
สวัสดีค่ะ วันนี้ปันก็มาตกปลานะคะ แต่ปลาไม่กินเบ็ดของปันค่ะ ปลากินแต่ของแม่นะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องเนี่ยพาไปดูของแม่ เดี๋ยวปันจะตื้ออยู่ตรงนี้ เอาสัก5 โล
ไปดูแม่กันนะครับ นี่ครับดูแม่
ตัวดีนะตัวดำเนี่ย
นี่ดูครับโอ้ย
สี่ตัว
นี่ปลาเอเลี่ยนนะเนี่ยตัวใหญ่มากอะ ปลาหมอสี่คางดำนะครับเนี่ย ตัวยังใหญ่อะแม่ได้สี่ตัวนะครับ สี่ห้าตัวแล้ว เดี๋ยวเราดูปันปันต่อ อยู่ใกล้ๆกับแม่นะครับปันปันอยู่นู่น
จะไปฝั่งนี้
ใช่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 โอ้ย
อะไรวะ
หมดเกลี้ยงเลย
หมดเลย
อู้
จมเหมือนกันใช่ไหม
จมสวยแม่แต่ดึงไม่โดน
เด็กแค่กักตัวนี้แค่ข้างดำอยู่
เอาค่อยกาเกอเอาค่อยกาเกอตีเกอ
แค่กักตัวจะหมดตัวเหยื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยคันนี้ต่อคันนี้ต่อ
นู่นคันนู้นคันนู้นคันนู้น ตึ๊บตึ๊บทีนึง เห็นเหมือนกันแต่ก็เห็นเหมือนกัน
ตอนนี้แต่ก็โอ้โห
เงียบ
ปลานี่ฉลาด แน่อุ้ยไม่โดนอีกแล้ว
หมดเลยเหยื่อ
เก่งเก่ง
โอ้ย
แล้วเรา
ปลาปันได้แล้วครับปลาเอเลี่ยน
นี่เอเลี่ยนนะใช่ไหม
นี
ใช่ใช่ใช่เอเลี่ยนเนี่ยไอหมอสี่คางดำเนี่ยเห็นปะ
่ ไซส์สวยอ่ะ
เออ เออ
เอเลี่ยนเนี่ยมันจะดูตัวแต่ว่าโอ้โหตัวจะได้
ได้แล้วได้แล้วปันปันได้แล้วเมื่อกี้แม่ก็ได้ครับ
มาหนึ่งตัว
โหมันมาแอบตอดเลยไม่รู้ตัวเลยอะ กินทีเผลอด้วยนะ
อืม มันอมไหมไม่รู้เรื่อง
มัน อม
แม่ก็ได้แต่ได้ตัวใหญ่แต่ตัวเล็ก
ต้องกำจัดนะครับเล็กใหญ่แล้วปล่อยไม่ได้เพราะมันกินลูกปลานิลด้วยมันทำลาย
ทรัพยากร
ใช่
อ้วนหลังข้างเดี๋ยวดม
เดี๋ยวมาดูแม่นะครับรู้สึกว่าแม่จะได้ ดึงบ่อยมากเลยครับ เอเลี่ยนเข้าทางแม่นะฮะ
ต้องดูเอเลี่ยนแล้วมันน่ากลัวว่ะ
มันคือปลาหมอสี่คางดำนี่เอง แม่บอกว่าไม่ให้เรียกเอเลี่ยน
มันน่ากลัว
น่ากลัว
คือปลาลากไปเสียดายว่ะ ดึงไม่ทัน มันจะเกี่ยวเหยื่ออยู่
ดึงไม่ทัน ดึงไม่ทันเลยเหรอ
กำลังเกี่ยวเหยื่อไงมันลากเบ็ดไปอะ เสียดาย
ไหนคันไหนมันชอบตอดคันไหน
เธออยู่ไรอยู่ ไม่ได้มาอดในป่าอยู่มันปันก็ดีวะ อีจ้องยี่
เอาจมเมื่อกี้จมแล้วจมจนจะลอยแล้วนั่นนั่น
เนาะ
ตอดแล้วแม่เขาแม่ตอดแล้วเขาแม่ลากไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้วโอ้โห
ทางไหนทางไหน ดูไม่ทันด้วยในช่วงนู้นเขาไอ้ปัน
เว้ยยับไปกี่หรอ
ไอ้ปันนี้ว่าทางดำแล้วเนาะ
เอานี้เอาครับดูครับปันปันตอนที่มาถ่ายแม่ปันปันได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ได้ปลาเอเลี่ยน
ได้สองตัวแล้ว
สองตัวแล้วปันปันบอก จมแล้วจมแล้วจมแล้วมามาครับมาครับ ปลาเอเลี่ยนนี่
อืม
แล้วตัวมันใหญ่ด้วยดูนะครับเนี่ย โอ้ยใหญ่เหมือนเกือบเท่าปลานิลอะ แล้วทรงมันเหมือนปลานิลด้วยไง ตัวใหญ่ดี กำจัดมันซะ
อืม
อุ๊ยมาแล้ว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  อู้ อู้ ตัวยังใหญ่
ใหญ่เนาะ
ยา
ตัว
คนละไซส์กันเลยยา
เหลืองทองอลาม
มาแล้วมาแล้วปันปันมาแล้ว
ดูดิ
ลูกไปฝั่งนู้น
ปันปันมาแล้วครับ
คนละไซส์กันเลยอ่ะ
เห็นแม่ได้แล้ว
สวยนะแม่นะ
อืม
ดูดิใหญ่เกือบเท่าปลานิลนะ
สวยอ่ะ
อื
เห็นแม่ได้แล้วเป็นไง
ม
ดูความแตกต่างกันดิ <laughs> ปลาได้แค่เนี้ย
อันนี้รูปปลา เราจะไปแล้วเราอยู่นี่แหละ
ปันจะไปข้างหน้าแล้ว
เสียยากว่ะ
มันไป
เสียที่ตรงไหน
ไป แม่ก็ได้ไซส์ใหญ่ด้วย
เสียยากเนาะ
เราไม่ยอมไป เลาะไปเลาะไป
เออดันไปแล้วไปข้างๆอีก
เงียบไปแล้ว
จมแล้วยังโผล่มาอีก
ทางมันปันเงียบไปแล้วทางแม่ก็เริ่มเงียบแล้ว
เงียบมาต้องนานแล้ว
สงสัยจะหมดฝูง
เงียบไปนานแล้ว
ไม่มีใครดึงกันแล้ว สงสัยจะหมดฝูง
ปันนี้พอถึงก็จะมากันมาแล้วคือคุณอยู่เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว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  เฮ้ย เฮ้ยอีกคันหนึ่งคันหนึ่งจะจมแล้วอีกคันหนึ่งจม
แม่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 เร็วเร็ว
แม่คันหนึ่งจมแล้ว เร็วอุ้ยมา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  อุ้ย โอ้ย
สองตัว
ทองตัวซ้อน เอเลี่ยนมันดุจริงๆเลย
กูเอเลี่ยนเนี่ยมันน่ากลัว เรียกเอเลี่ยนน่ะมันยังไงก็ไม่รู้
เลี่ยมหมอคำดัก
หมอกสีคางดำ
ที่คัน
อย่าเรียกเอเลี่ยน
ชื่อพอนะ
มีคนเขากลัว ปันปัน เห็นแม่ไหมแม่ก็ทำอะไร
ของเรา3ตัวเกินพอแล้วพี่จะเอาอะไรมากมาย
ยอมแพ้หรือไงเนี่ย ไม่โดนจุดก็เป็นงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันมันยังไม่กินเลย งงตาเป็ด
ชมชมชมสู้จัดเฮ้ยมา
เดี๋ยวโมเนาะมีชาดูแล้วโม่
นี อุ้ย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 
ปลานิล
ฮะ
แล้วตอนนี้
คางดำหรือปลานิล
ของปันปลานิล ของปันปลานิล
เอาเลยโอ้ปลานิลลงมา
นี่ ปลานิลลงมา
เฮ้ย
นี่
นึกว่าคางดำอะ ลงมาได้ไงเนี่ย
ลงมาแล้วยาบางเราไม่เอาสิ่งอังเคินเคยข้างดำมาหรอ
เยอะ
นี่คางดำมากิน
ใช่ใช่ใช่ ไอ้ของเราได้ปลานิลแล้วก็ทั้งที่อยู่ใกล้กับแม่นะ
มันแบ่งพรรคพวกกันทางนู้นเป็นโซนคางดำ
เย้มีกำลังใจต่อ
เอาอีกคันนึงต่อแล้วอีกคันนึงต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว นั่นน่าจะจมน่าจะจมไม่จมจม
ยังยัง
ฮิ
ยัง
เสียวเสียวเสียว
ดึง
ยัง
ลุ้นลุ้นลุ้น
เออลองเบบีว่าเราหนี
แม่ต่อแล้วแม่ต่อแล้วเออโดนแล้ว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  มามามา ไอ
เฮ้ยปลานิลป่ะ
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาอะไรปลาอะไร
นั่นนะปลาหมอแล้ว
อ๋อปลาเอเลี่ยนอีกแล้วนะครับไม่ใช่ปลานิลครับ นานๆปลานิลจะลงมา
เขียนเรา
ไหมจมไหมจมไหมแม่จมไหมมา
สุด
เนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ๊ะ
ตัวใหญ่เลย
สงสัยแม่ โดนฝุ่งคนเดียวแล้วครับ ปันปันขอเสียงหน่อย หัวเราะ
เรียงข้างๆกันยังไม่โดนเลย
หัวเราะหัวเราะ
ตาเชียวตาเชียว ทางไหน
นั่นแหละไอ้คันนั่นแหละ นั่นแหละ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 มาแล้วไอ้คางดำ
โอ้โหแกนี่เองที่กินของฉันหลายรอบแล้วฉันดึงแกไม่ได้
ตื้อกี่รอบเนี่ย
โอ้หลายรอบมาก
ตื้อเป็น10อ่ะกว่าจะกินกว่าจะโดน
แล้ว คือรู้แล้วเว้ยว่าเป็นปลาชนิดเนี้ยเพราะว่าเวลามันกินแล้วดึงไม่ค่อยได้ โอ้ยแดดส่องตา
ดูนะครับ ฉายานะครับปลาเอเลี่ยน ไม่
สวย
มันสวยแต่มันอันตราย มันกินทุกอย่าง
โอ้โหดึงต้องหลายรอบเลยตัวนี้กว่าจะได้มา
มาแล้ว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  ไอ้คางดำอีกแล้ว เอ้ย
เมื่อกี้มันกินคันนั้นแต่ดึงไม่โดนแล้วมันได้คันนี้
มันกินอีกคันนึงดึงไม่โดนแล้วก็หันมากินทางอีกคันนึงเลยอะ
ดึงไม่ค่อยโดนเพราะว่าปลามันเล็กไม่เหมือนปลานิลนะคะ
ปากเล็กเนาะ
แล้ว เบ็ด ตัวเบอร์ที่ปันใช้อ่ะคือมันใหญ่ เพราะว่าปันเอาไว้ตกปลานิลโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็มันมากินมันก็เลยดึงไม่ค่อยได้เอาไว้คราวหน้าถ้าปันมาตกใหม่อ่ะปันจะใช้ เบอร์เล็กกว่านี้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อยแล้วต่อยแล้ว มาหุยสู้สู้ หุยคางดำตัวใหญ่ อีกคันหนึ่งไหนไหน อู้
ไม่โดน
ไม่ทัน
จุ๊บสวย แล้วปันก็ได้ตัวใหญ่แล้วนะคะ
สีมันสวยอะ เนาะ
ใหญ่ยังไงก็
มันสีทองอะ
ใหญ่ไม่เท่าแม่ของแม่
อุ๊ยอะไร
ปลาช่อนฮุกนี่
ช่อนชะโดหรือเปล่า
ของแม่ใหญ่ไปใหญ่มาก
ใหญ่กว่านี้อีกเนาะ ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว ปัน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 มาอีกแล้ว
สรุปว่าวันนี้ปันมาตกปลาเอเลี่ยนนะคะเพราะว่าได้แต่ปลา
ใช่
เอเลี่ยน
เรา มาจะเรียกว่าเรามาทำความสะอาด กำจัด ไอ ตัวทำลายล้าง
ใช่ปลานิลไม่กินเพราะว่ามันอาจจะกินปลานิลหมดแล้ว
ใช่มันอาจจะกินลูกปลานิลหมดแล้ว
เพราะว่าทุกอย่างอ่ะไปกินปลานิลหมดไม่ว่าชะโดปลากายปลาช่อนก็กินพวกมันนะคะ
ศัตรูเยอะขนาดนี้มันจะเหลือสักกี่ตัว
เอ๊ะคันหาย
เฮ้ย โอ้ไปมองอีกคันหนึ่ง ไอ้คันนึงก็จะหาย โดนโดน ปึ๊บ หายคนละคัน เผลอไม่ได้ฮะเผลอไม่ได้ เผลอแล้วโดนตลอด
มองคันนี้ไปกินคันนู้น
มองคันนู้นกินคันนี้
ของแม่ก็ยังได้เรื่อยๆพูดแล้วก็วิ่งเลย แต่ของแม่กับของปานคนละไซส์กันเลยนะ
แม่จะโตกว่าเนาะ
ใช่ ไม่เป็นไร
ยังไงปันปัน ยังไงจมแล้วว่ะโอ้โห
โอ้ไม่ได้มอง
ไปมองคนอื่นทำไม
มองแม่ไม่สีนางตุ๊บหันไปมอง
ยังไง อุ้ยอุ้ยปันปัน โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว
โอ้ยปลานี่ กว่าจะได้แต่ละตัวนี่นานมากเลยนะคะแล้วตากล้องก็บอกว่าเนี่ยดึงให้ได้แบบแม่แม่เขาดึงวิบวับวิบวับ
แม่คนดึงแล้วก็ได้นะครับ
มันก็บอกว่าปลาของปลาเนี่ยมันเล็กจะให้ดึงไม่ได้
อะไรนะปลาของปลา
ใช่
ไม่ใช่ปลาของปลาเอาอะไรอะไรอะไรปลาอะไร
ไม่ดูโยมา
อ๋อปลาตอดอีกคัน
ปล่อยไปก่อน
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ปลา ของปลาเนี่ยมันเล็ก ก็ดึงไม่ค่อยโดน เดี๋ยวให้ลงมาตกเองซะดีกว่ามั้ง ให้จับเบ็ดปุ๊บ ปลาเงียบปั๊บ
อย่าดีกว่า พอจับปุ๊บนี่ความสงบจะมาทันที เอาครับนี่ก็เย็นแล้วนะครับปันปันยังตกปลาอยู่เลยแต่แม่กลับมาแล้วครับนี่ แม่เดินมาแล้ว
ไม่อยากตอด ต้องปันปันต่ออยู่ปันปันไม่อยากตอด
ของปันปันยังตอดอยู่นะครับปลาเอเลี่ยนมันเข้าฝูงโดนฝูงดูของแม่ดีกว่าดูครับ โอ้ย ยังเยอะอะดูดิ นี่คือปลาเอเลี่ยนทั้งนั้นนะครับดู ปลานิลไม่ถึง10ตัวไม่ถึง5ตัวด้วย ที่เหลือปลาเอเลี่ยนหมดเลย
ปันปันได้ปะ
อ้าวยังได้อีกนะ
นี่ดูปันปันได้ปลาครับดู ปลาเอเลี่ยนอีกแล้ว
ยาเอาจะแค่กาแล้วนี่นะ เยได้กี่คน
มาเลยเหรอ
ปลาเอเลี่ยนนะครับ กำจัดมันให้หมด นี่ปันปันรอบเย็นนี้นะฮะพอเดินโดนจุดนี้เท่านั้นนะครับยังกลับมาได้อีกทีแรกได้
ดูปลา
4-5 ตัวเอง เอเลี่ยนล้วนๆ นี่ก็ได้เวลาจะกลับบ้านแล้วนะครับ
และตอนนี้ปันก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะคะเย็นมากแล้วด้วยค่ะนี่ผลงานของปันปันเอาไม่ใช่นี่ของแม่
ไหนดูของแม่ดิ
นี่ของแม่
โห
นี่ไซส์ใหญ่นะคะ
นี่คือปลาเอเลี่ยนทั้งนั้นนะครับเนี่ย
ใช่ไม่มีปลานิลเลยนะคะปลานิลไซส์เล็กมาก
มีเป็นบางตัวดูของปันดิ
ปลาอันนี้อาจจะกินปลานิลไปหมดแล้ว หรือไม่ปลานิลอาจจะกินอันนี้ไม่ทันแต่อันนี้มันโตขึ้นเยอะเลยเนาะ
ดูของปัน ใช่
นี่คือของปันของปันได้น้อยแล้วก็ได้ไซส์เล็กนะคะ
ดูปลานิล ดู ของปัน ก็ถือว่ายังได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ทีแรกเห็นดูแต่แม่ดึงเอาดึงเอาปันปันไม่ได้อะไรเลย
ไม่โดนจุดไง ตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะปันปันก็ฝากเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ